ทำไมถึงต้องมากินร้านหมวดรมอาหารป่ารสเด็ด
มันเข้มข้นครับต้มก็ใส่กะเพราใส่พริกเพิ่งคั่วเองหมด
เออ เออ
ไม่ซื้อครับ
อ๋อเหรอ
พริกแกงตำเอง
ครับ
เครื่องกะเพราตำเองหมดไม่ซื้อ
โอเคนี่นะครับทำเองทุกขั้นตอนแล้วใส่ไม่มีห่วงแน่นอนเมื่อกี้กูแอบดูแล้วต้องบอกเลยว่าดูด้วยตาแล้วเนี่ย
ครับ
จัดจ้านแล้วน่าจะอร่อยแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยมีคนเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับที่เห็นตรงนี้คือผัดเผ็ดปลาบึกนะครับให้ดูชิ้นปลาบึกก่อนเขาก็จะมีกระชายมีใบมะกรูดมีพริกไทยนะครับแล้วปลาชิ้นใหญ่นะครับนี่ให้ดู เนื้อ หวานนะครับสดมาก พอกัดไปโดนตัวที่มันเป็น หนังอ่ะมันจะแบบมีความวุ้นๆละลายไปกับลิ้นเลยนะครับ แล้วด้วยความที่มันสดนะเนื้อมันจะหวานเนื้อดีมากเลย รสชาตินี่ต้องบอกเลยว่าเผ็ดเค็มแล้วก็หอมเครื่องที่ใส่มามากเลยนะครับไหนๆเผ็ดแล้วเผ็ดต่อเลยนะครับจานนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่เขาก็จะให้ปลาเนื้ออ่อนมาเป็นตัวเนาะฉู่ฉี่ที่นี่เขาจะไม่ใส่กะทินะครับเอาตัวปลาเนี่ยทอดแล้วก็ไปคลุกกับเครื่องเลยนะครับ คือรสชาตินะต้องบอกเลยว่าจัดจ้านมาก แน่นอนฉู่ฉี่มันจะมีความหวานนำนิดๆนะครับแล้วด้วยความที่เครื่องมันถึงใช่ไหมมันเผ็ดกำลังดีเนี่ยพอชาวบ้านนะครับหาปลาในแม่น้ำเนี่ยหามาได้ปุ๊บก็ เอามาขายที่ร้านเลยสดไม่สดเนี่ยดูเอาเลยนะฮะสุดยอดเลยต่อกันที่นี่เลยนะครับเมนูที่ต้องสั่งทุกโต๊ะนะครับ ทอดมันปลากายนะครับ หนึบมาก แล้วปรุงรสชาติแบบเครื่องแกงอ่ะ อร่อยมากเลยมีเผ็ดบางๆเผ็ดแบบให้พอแบบ ไม่เลี่ยนอ่ะแล้วหนึบมากเนื้อนะครับเนื้อปลากายคือหนึบเลย นี่นะครับกบทอดกระเทียมนี่จานใหญ่นะครับแล้วก็คือเต็มจานมาเลยนะครับเขาก็ทอดกระเทียมแล้วก็มีตัว ใบมะกรูดแล้วก็ทอดมาด้วย อร่อยมาก แน่นเปี้ยเลยนะครับ ตัวกบนี่นะครับเขาทอดมาได้กรอบมากเลยกรอบแบบพอดีพอดีนะครับหม้อไฟนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่เด็ดของทางร้านนะครับต้มยำปลาช่อนคือในนี้ในต้มยำนี้จะไม่ได้ใส่อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ มีแค่ปลาช่อนแล้วก็มีพวกเครื่องต้มยำเท่านั้นนะครับมีใส่ใบกะเพรามาด้วย เป็นต้มยำแบบออกไปทางต้มยำแบบ ป่าๆหน่อยอะ เปรี้ยว นำมาเลยนะฮะ อร่อยอันนี้ซดแล้วตื่นแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเนื้อปลาช่อนนะครับให้แบบไม่หวงอ่ะเนี่ยคือมันล้นอยู่ในหม้อไฟนี่เลยนะครับ หวานเจี๊ยบหายห่วง อร่อยมาก อร่อยเริ่มจากชูชีปลาเนื้ออ่อน300 บาทนะครับตัวทอดมันปลากาย110 บาทกบทอดกระเทียมแล้วก็ผัดเผ็ดปลาบึกเนี่ยราคา120 บาทรวมถึงนี่ด้วยต้มยำปลาช่อนก็120 บาทข้าวเปล่า10 บาทรวมกันเป็นทั้งหมด780 บาท5อย่าง แน่นๆแบบนี้ไม่ถึง 1,000 เราได้เป็นปลาแม่น้ำแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่แพงนะอร่อยด้วยนะครับใครสนใจก็แวะมาได้นะครับอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มนะครับถ้าคุณผู้ชมจะมาเนี่ยก็ลองโทรมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าพี่สมหมายเนี่ยเขาเป็นแม่ครัวคนเดียวก็โทรมาสั่งไว้ก่อนเลยก็ได้มาถึงจะได้ไม่ต้องรอนานจะได้กินได้เลยนะครับ